อาหารการกินหลังสิ้นเดือนครับ อาหารดีๆ แนวกินดีๆ มันก็ส่ำแนวกินดีๆ อาหารดีๆ ล่ะครับ กินแล้วก็อิ่มไปมื้อๆ ซื่อดอก กินส่ำนี้ก็พอแล้วครับ สิ้นเดือน กินหรูอยู่ดี มันบ่แม่นผมดอกครับ เด็กบ้านนอก บ่มีหยังเด้ บ่มีเงินซื้อกินคือเขา โอ้ย กินมาม่าแล้วลูกเอ้ย ถ้วยมา ออมสิน ไม่ถ้วยใครครับ เขามาใกล้ เขามาใกล้กล้องอ่ะ ตั้งใจถ่ายตากล้องอ่ะ ปานนั้นอยากได้เงินเดือนเป็น 15,000 ตัวล่ะ นะครับนี่ ออมสินส่ำนี้พอ นี่ครับ
เปลือง
นี่พ่อใส่ชุดสีเขียวเข้ากันเลย
เขียวแล้วเนาะ ใส่ชุดสีเขียวแล้วรวย อะตอมเอาผักวะ ว่าเอาหมูเด้งคือเก่าบ่
เอาผักด้วย เอาหมูเด้งด้วย
เอาผักด้วยนิดนึง
อันนี้แม่นะ
โอ้ โอ้ โตโตโต ครับ อาหารการกิน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ จงจำไว้ กินมาม่า เอา ตอมก่อน นี่ของอะตอมครับ อันนี้ของใครเอ่ย
ของพ่อ
อันนี้ของคุณพ่อ ของคุณแม่กินอะไรเอ่ย
ของคุณแม่กิน
ของคุณแม่กินตำตะไคร้ ว่าตำตะไคร้แซ่บครับ อันนี้ของคุณพ่อ เอาของคุณแม่ตักเองมันที่นี่ ตักยังบ่ถืกใจเพื่อนดอก <laughs> อ่ะ เอาละครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน อาหารการกินมื้อนี้วันสิ้นเดือน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ โอ้ คักหลาย ไผเบิ่งหน้าเพิ่นนะว่า หมูเด้งเนี่ยลูกมันบ่ได้หยาบคือหนังสติ๊กปานนั้นเด้น่ะ มันส่วนเกือบเด้ มาครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง เอาลุยสละละ นี่ถ้วยผม เอาลองเบิ่งกลับกัน
พ่อหยุดยัง
ฝนก็ตก
จะว่าเลย
เอากินครับกิน